สวัสดีครับผมบอยภาษีเจริญสปอร์ตครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเตารีดนะครับผมว่าทั้งหมดมีกี่ขนาดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากตัวเล็กนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเตารีดที่สามารถ ใช้ได้1คนแบบสบายๆเป็นขนาดเล็กย่อมๆนะครับที่มีโต๊ะสำหรับ1ตัว2ตัว นะครับแล้วก็ส่วนตัวที่2จะเป็นขนาดกลางตัวนี้รีด ส่วนใหญ่จะใช้ในสมาคมทั่วไปนะครับที่มีจำนวนโต๊ะเนี่ยเกิน3โต๊ะขึ้นไปตัวนี้สามารถรีด ได้ครั้งหนึ่งประมาณ3โต๊ะนะครับ รีดประมาณ3ทีเต็มโต๊ะ ส่วนตัวยาวนี่นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ ทั้งหมด2ท่านนะครับในการยกคนละข้างอาจจะน้ำหนักเยอะหน่อย แต่รีดครั้งเดียวเนี่ยคือเต็มหน้าโต๊ะเลยก็จะทำให้ผ้าเนี่ยคือรีดแล้วเรียบนะครับ ประหยัดเวลาแต่ก็ขนาดใหญ่พอสมควร ครับผม ผมจะแนะนำวิธีการใช้นะครับสำหรับ ตัวเตารีดตัวเล็กนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับวิธีการรีดเนี่ยใช้ได้2แบบนะครับแบบแรกก็คือนะครับก่อนใช้งานเราเสียบปลั๊กเรียบร้อย เปิดระดับความร้อนนะครับ ก็อันนี้เมื่อกี้ผมเปิด ไปแล้วนะครับประมาณ100ถึง120พออุณหภูมิถึงเนี่ยไฟสีแดงก็จะตัดไปก็อย่างแรกเนี่ย ที่นิยมใช้กันนะครับ ก็ประมาณว่าถอดปลั๊กออกมาแล้วก็สามารถเดินรีดได้เลย นะครับ ส่วนวิธีการรีดเนี่ยฮะถ้าต้องการให้เรียบ ก็เราเดินเตารีดช้าหน่อย นะครับ หลังจากรีดนะฮะลายที่1เสร็จนะครับเราก็ต่อด้วยลายที่2นะครับผม ก็เดินช้าๆนะครับ ไปเรื่อยๆ จนเสร็จ นะครับ แล้วก็ต่อด้วยลายที่3นะครับส่วนเตารีดตัวเล็กเนี่ย เราจะรีดกันเนี่ยถ้าเต็มหน้าโต๊ะก็ประมาณ8ครั้งนะครับ โดยประมาณนั้นนี่คือครั้งที่3นะครับก็คือรีดเป็นเส้นตรงเหมือนลู่วิ่งนะครับ รีดยาวๆไปเลยนะครับผม อันนี้ครั้งที่4นะครับผมอันนี้ผมเลยสาธิตให้ดูระยะของหน้าเตารีดนะฮะอันนี้คือครั้งที่5นะครับผมคือรีดเป็นเส้นตรงไม่ต้องกดนะครับเพราะน้ำหนักเตารีดเนี่ยหนักอยู่แล้ว นะครับอันนี้6นะครับ ส่วนความร้อนของการรีดแบบที่1เนี่ยอาจจะไม่สม่ำเสมอ นะครับเพราะว่าด้วยขนาดของเตารีดเนี่ย เก็บความร้อนเนี่ยได้ไม่นานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสุดท้ายแล้วครับ แต่จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่มีเตารีดตัวเล็กนะครับแล้วก็อยากได้ความร้อนและเรียบแบบสม่ำเสมอนะครับ แบบที่2นะครับเป็นวิธีการรีดที่จะต้องเสียบปลั๊กนะครับติดกับตัวเตารีดตลอดเวลา ครับผม ก็วิธีการรีดแบบที่2เนี่ยจะทำให้ความร้อน นะครับของเตารีดตัวเล็กเนี่ย ครับสม่ำเสมอแล้วก็ทำให้ผ้าสักหลาดที่เรารีด เขาเรียกว่ารีดเรียบ เสมอกันตลอด ทั้งโต๊ะนะครับผม ก็จะเป็น ก็ลองเอาวิธี ลองไปใช้ดูนะครับเพราะว่าแต่ละแบบก็แล้วแต่ความสะดวกถ้า1โต๊ะ ผมว่าถอดตัวปลั๊กรีดก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นโต๊ะจำนวนเยอะแต่มีเตารีดตัวเล็กก็สามารถใช้เตารีดเสียบปลั๊กเพื่อความสม่ำเสมอของความเรียบของสักหลาดนะครับ ครับส่วนวิธีการใช้เตารีดขนาดกลางนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ บิดระดับความร้อนนะครับไปที่100แต่ไม่เกิน120นะครับอันนี้จะเป็นระดับความร้อนของ มือใหม่ที่ใช้ อันนี้สมมุติว่าอุณหภูมิถึงแล้วตัวไฟสีแดงเนี่ยจะตัดนะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนฮะ อันนี้เป็นวิธีการรีด ตัวนี้ ขนาดกลางเนี่ยเราจะรีดทั้งหมด นะครับ3ครั้งเต็มหน้าโต๊ะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับว่ากรณีเรารีดเนี่ย เป็นเส้นตรงเหมือนลู่วิ่งจนไปสุดที่หัวโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คือ ลองรีดนะครับทั้งหมด3ลายนะครับอันนี้เป็นลายที่2สมมติว่าผมรีดไปถึงหัวโต๊ะจนสุดแล้วก็มารีดต่อลายที่3นะครับ ระดับความร้อนที่100ถึง120เนี่ย พอเรารีดไปแล้วสักหลาดจะไม่เป็นรอยเส้นนะครับ ถ้าเราเปิดเกินเนี่ยสักหลาดเนี่ยจะเป็นรอยเส้นนะครับก็ระวังนิดนึงเรื่องระดับความร้อน ผมถึงแนะนำเรื่องระดับความร้อนคือไม่เกิน100ถึง120นะครับถ้าต้องการให้เรียบนะครับก็อาจจะเดินเตารีดให้ช้านิดนึงนะครับ ครับและสำหรับการใช้เตารีดนะครับวิธีการใช้เตารีดขนาดยาวนะครับผมก็เหมือนเดิมคือเราเสียบปลั๊กเสร็จนะครับก็มาปรับ ตัวอุณหภูมินะครับ ก็ประมาณ 100 ถึง 120 เหมือนเดิมนะครับ สำหรับอุณหภูมินี้เราสามารถรีดผ้าสักหลาดได้ทุกวันนะครับผมเพื่อไล่ความชื้นแล้วก็ไม่ทำให้อุณหภูมินี้ไม่ทำให้สักหลาดเสียหายนะครับอันนี้ยกตัวอย่างว่า ตัวเลขปรับอุณหภูมิเนี่ยเราปรับมาเนี่ยไฟแดงจะขึ้น ถ้าความร้อนถึงเนี่ยตัวไฟเนี่ยจะตัดอันนี้ผมขออนุญาต ยกตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวดึงปลั๊ก ลองรีดให้ ชมนะครับผม สำหรับตัวรีดตัวนี้จะเต็มหน้าโต๊ะพอดีนะครับ ลองรีดเลย อุณหภูมิ 100 ถึง 120 เนี่ยจะไม่มีผลต่อสักหลาดจะทำให้สักหลาดเนี่ยไม่ไหม้นะครับถ้าเราปรับอุณหภูมิสูงเกินเนี่ย สำหรับมือใหม่เนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าทำให้สักหลาดเนี่ยเสียหายได้นะครับผมเลยแนะนำว่าเริ่มต้นที่100ไม่เกิน120นะครับผม สามารถใช้อุณหภูมินี้รีดสักหลาดได้ทุกวันเลยนะครับผม ส่วนเตารีดตัวยาวเนี่ยอุณหภูมินี้สามารถรีดได้ประมาณ 3-4 โต๊ะนะครับ โอเค ครับก็สำหรับ วิธีการดูแลเตารีดนะครับ ทุกขนาดจะเหมือนกันหมดนะครับก็คือ เริ่มจากการใช้งานนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูนะครับผมก็เริ่มจากเราต้องปิดตัววอลลุ่มก่อนนะครับเพื่อกันไฟกระชากนะครับ ส่วนใหญ่เตารีดที่เสียนะครับก็จะเกิดจากที่เราเปิดวอลลุ่มทิ้งไว้ นะครับแล้วก็ดึงปลั๊กออกไปใช้งานเลย พอเราเสียบปลั๊กกลับมาใช้อีก ไฟก็จะ spark เพราะว่าตัวเตารีดเนี่ยจะมีคอยทำความร้อนนะครับตัวเส้นลวดก็จะขาด นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ ก่อนใช้งานก็คือให้ปิดทุกครั้งก่อนเสียบปลั๊กนะครับ ส่วนข้อ2นะครับของตัวเตารีดวิธีการ ดูแลรักษาก็เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิที่เราใช้นะครับผม ก็ที่ผมแนะนำไปแล้วว่าถ้าเรารีดทุกวันนะครับก็เป็นอุณหภูมิที่ใช้อยู่ประมาณ100ถึง120นะครับ ถ้าตัวไฟแดงตัด ก็ให้ปิดวอลลุ่มและดึงออกเลยเพราะว่าถ้าความร้อนเนี่ยอมความร้อนนานตัวนี้จะเป็นเหล็ก จะทำให้หัวเตารีดที่เป็นพลาสติกเนี่ยละลายและติดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าเสียบเตารีดทิ้งไว้นานนะครับผมพอสีแดงตัดก็คืออุณหภูมิที่เราตั้งเนี่ยคือถึงตรงนั้นแน่นอนแล้วก็ให้ปิดวอลลุ่มแล้วก็ดึงปลั๊กได้เลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ การดูแลอย่างที่3นะครับที่พบปัญหาบ่อยๆก็คือว่าตัวเตารีดเนี่ย ตอนเรารีดบนผ้าสักหลาดแล้วเนี่ยถ้าทำความสะอาดไม่ถูกต้องนะครับตัวผ้าปกติเวลาเราเล่นเนี่ยจะมีคราบไขมันติดอยู่บนผ้าสักหลาดอยู่พอเรารีดไปแล้วเนี่ยจะเกิดรอยคราบดำนะครับที่ติดอยู่บนเตารีดถ้าเกิดมีปัญหาอันนี้จะเป็นเตารีดใหม่นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างก็คือว่าถ้ามีคราบ ฝังแน่นติดอยู่เป็นคราบดำ นะครับเราอาจจะใช้น้ำยาทำความสะอาดที่ไม่ทำลายพื้นผิวหรือมีสารขัดนะฮะขัดเบาๆลงไปบนหน้าเตารีดเพื่อให้การใช้งานเนี่ยคือลื่นขึ้นนะครับถ้ามีคราบแล้วเนี่ยเวลาเรารีดเนี่ยจะรู้สึกว่ามันหนืดแล้วเดินเตารีดได้ช้าต้องออกแรงเยอะนะฮะ